ค่ะสวัสดีค่ะหมออรพินนะคะ จากบริษัทฟ้าหลวงนะคะ หลายคนสงสัยว่าทานยากำลังช้างสารและวรรณภาทานยังไงนะคะสำหรับโรคนะคะ ก็เดี๋ยวหมอยกตัวอย่างนะคะ ก็โรคหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้เอาโรคไตก่อนนะคะ มีโรคไตนะคะโรคเอ่อโรคไตโรคเกาต์นะคะโรคหัวใจนะคะ ส่วนมากเราจะให้ ห้าซีซีนะคะ ห้าซีซีผสมน้ำให้ได้ สามสิบซีซีนะคะ แล้วก็โรคเกาต์เนี่ยคือมันจะมีปวดนะคะ เพราะว่าที่เราให้น้อยๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเนี่ยคือมันจะลดอาการปวดคนไข้ลงนะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้ได้ สามสิบซีซีนะคะ หลังจากนั้นก็ เอาระหว่างช่วงกลางวันนะคะ หมอให้ผสมน้ำอีกนะคะ ก็คืออย่างละ ห้าซีซีผสมน้ำในขวดประมาณ หกร้อย มิลลิกรัมนะคะ กินระหว่างวันนะคะ อันนี้คือสำหรับ โรคเกาต์แล้วก็โรคหัวใจนะคะ ส่วนโรคไตนะคะ โรคไตเราให้เยอะไม่ได้นะคะ ก็ให้แค่ ห้าซีซีผสมน้ำให้ได้ สามสิบ แค่นั้นนะคะ ส่วนโรค ความดันนะคะ เบาหวานนะคะ โรคอื่นๆนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับโรคไต โรคหัวใจ โรคเกาต์นะคะ อันนี้ก็ทานตามปกตินะคะ ก็คือ สิบซีซี สามวันนะคะ ก็นับจากวันที่เรากินนะคะ ก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบซีซี อีก เจ็ด วันนะคะ ตาม step นะคะ ก็นับเป็นรวม สิบ วันแล้ว ถ้าไม่มีอาการปวด หรือว่าไม่มีอาการชาปลายเท้า หรือว่ามันมีอาการ ผลข้างเคียงนะคะ ให้อ่านใบสีฟ้ากับสีชมพูเป็นใบกำกับยาด้วยนะคะ หลังจากนั้นถ้าไม่มีอาการเพิ่มเติมนะคะ ให้กิน สามสิบซีซีเลยนะคะ ก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอน แค่นั้นนะคะ ก็ กินไปต่อเนื่องจนกว่ายาจะหมดนะคะ ถ้าเราทานเขาเรียกว่าวันเว้นวันหรือว่าทานไม่สม่ำเสมอ ทานไม่ต่อเนื่อง การดูแลหรือว่าการฟื้นฟูจะไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทานให้ทานต่อเนื่องนะคะ ทานให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ